ก็นะครับใครที่ดูคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าผมจะมาเล่นบาเรตไอราคาหลักหมื่นตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครที่ได้ดูนะใครที่จำได้นะครับผมแน่นอนว่าคลิปนี้ผมก็จัดมันอีกครั้งนะครับอ่าก็คือไอ้เจ้าบาเรตตัวเนี้ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนั้นนะผมก็อธิบายไว้หมดเลยนะครับว่าไอ้บาเรตตัวเนี้ยมันได้ อะไรมายังไงนะครับผมอ่าแต่ที่แน่ๆคือบาเรตตัวนี้ก็มาจากบาเรตที่แบบว่า ต้องได้มาจากที่งานเกมเหมือนกันนะครับผมอ่าจัดไปคลิปนี้นะครับอ่าเดี๋ยวสรุปสั้นๆเลยก็คือบาเรตตัวเนี้ย มีเอฟเฟกต์นะครับนะเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนนะ เท่ๆนะแต่บาเรตถาวรตัวดั้งเดิมไม่มีนะครับแต่บาเรตตัวนี้ถาวรมีนะครับผมไม่พูดเยอะกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนเด็กในช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมและคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวตัวเนี้ยมัน ไอ้นี่เลยนะแบบว่า มีราคาแบบหลักหมื่นเลยคนดูเฮ้ย โอ้ จบเลยนึกว่าอยู่ข้างล่างนะมีคนเก็บไปเลยกันทีเดียวเออมีคนถึงก็เก็บไปเลยทีเดียวอืม มามาจ้าอันนี้อยู่ ไอ ดี เดิมนะ ไอ ดี ห้าดาวที่มี cash แบบว่าเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เกิน ไอ ดี ที่แบบว่ามี cash แบบตั้งสองล้านห้าคนดูเออสองล้านห้า cash อ่ะสุดยอดอ่ะ ไอ ดี นะนะครับ นะผมก็อันนี้ผมยืม ไอ ดี เขามานะครับไม่ใช่ว่าเขาอยู่ๆมาให้ผมเล่นนะครับผมเออเดี๋ยวมีคอมเมนต์บอกว่าผมตอแหลแบบเอ้ยแบบเล่น ไอ ดี คนอื่นแล้วแบบว่าไหนว่าจะให้เขาเต้นไงเอออันนั้นเป็นกรณีที่เขาอะให้ผม แบบว่าให้ผมมาเล่นแบบถ้าจะเอาเข้าคลิปอะนะเออถ้าจะเอาเข้าคลิปเนี่ยก็ต้องแบบว่าต้องทำคลิปเต้นให้ผมดูก่อนไงเออแล้วแต่เงื่อนไขนะครับ อย่าหาว่าผมตอแหลนะอันนี้ผมผมไปยืมเขามาเองนะครับอันนี้ผมไปยืมเขามาเอง คือบาเรตตัวเนี้ยครับมันมีอยู่ห้าสิบ ไอ ดี ในเซิร์ฟแบบคนดูก็ใครที่จำได้นะ ใครที่แบบไปงานเกมแล้วจำได้ช่วยคอมเมนต์อธิบายคนดูทีผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามันห้าสิบ ไอ ดี จริงหรือเปล่าเอ้ยห้าสิบกระบอกจริงหรือเปล่านะครับอืม แต่แบบไปตามห้องสไนอะไรเงี้ยคนดูโหแบบ ผมมั่นใจว่าคนแบบว่า แบบว่าหายากแน่นอน <laughs> หาดูยากเออหาดูยากเพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่คนไงเออ แต่นอกจากเอฟเฟกต์ที่มันเอ้ยนอกจากที่มันมีเอฟเฟกต์เนี่ยก็ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยครับผมที่แตกต่างจากตัวถาวรเนาะก็เรื่องสีเนี่ยแหละคนดูเรื่องสีเรื่องสี สีมันก็ เนี่ยเป็นสีตามซีรีส์มันนะมันเป็นซีรีส์อะไรปะ ซีรีส์ Biohazard ป่ะวะอ่านถูกปะ <laughs> อ่านไม่ถูกขอโทษด้วยละกันนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะฮะ เออมันสุดยอดจริงๆครับ บาเรตตัวนี้แม่งผมก็ อยากได้นะแต่ว่าโอ้โหตอนนั้นเขา ซื้อขายกันตั้งเป็นหมื่นนะครับโอ้โห ขายกันหลักหมื่นเลยบาเรตตอนนั้นนี่คือแบบ <laughs> บาเรตราคาหลักหมื่นนะคนดูคิดดูดิเออ ผิดพลาด ไม่ได้ยิงกูแล้ว มาดิมาดิโหเล่นในดีเขานี่คือมันโหดโอ้โห headshot อะ you know อะเล่นในดีเขานี่โหดมากนะ เออเล่นในดีตัวเองแบบยิงไม่ได้อย่างงี้เลยนะตอนไหนนะ มันมี buff อะไร <laughs> มันมี buff อะไรทางจิตทางใจผมปะวะ <laughs> เฮ้ย อะไรกันโอ้โห สุดยอดซะเหลือเกิน อยู่ไหนจ๊ะ มารับกระสุนบาเล่นหน่อยอุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยมีคนเอามาเล่นว่ะอันนี้มีเองหรือว่าเก็บของผมมา <laughs> เออหรือยังไงวะ อืม แต่ปัญหามันโอกาสที่จะหาเจอเนี่ยมันก็ส่วนมากในห้องทนายนี่แหละคนดู อ้าวไม่โดนโหจบแล้ว นี่ โอ้ยโอ้โหนึกว่าพ้น มาดิมาดิบาเลตสองกระบอกจะสู้อะไรกับบาเลตเทาละจ๊ะ ดูด้วยดูด้วย อืมนี่คือบาเลตสุลต่าน <laughs> บาเลตของของคนสุลต่านเท่านั้นถึงจะได้ <laughs> ก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะว่าบาเลตตัวนี้มันต้องสุ่มถุงนักกินนักกินแบ็คป่าวะ ถ้าจะไม่ผิด ที่งานเกม เมื่อต้นปีนี้ โอ้โหสงสารคนตรงข้ามเหลือเกินนะโดนยำครับเพิ่งเห็น <laughs> ทีมเรามีมือมือโหดด้วยนะทีทีมเรามีมีแคร์สไนมือสไนอยู่ด้วยนะครับ มีเจ้าถิ่นนะครับเรียกว่ามีเจ้าถิ่น โอ้ย แป๊บนึงโผล่อีกทีดิโผล่อีกทีโผล่อีกที เรียบร้อยนี่ทิ้งปืนด้วยเรียบร้อยเขาก็จะหมั่นไส้เราอ้าวแล้วมันอ๋อโอเคถูกแล้ว <laughs> นึกว่าไม่ใช่ไฮไลท์เรานะครับผมโอเคไปหาสไนเอ้ยดาวระเบิดเล่นกันดีกว่านะครับด้วย sniper บาเลตของเรานะครับผมก็แต่ก่อนจะไปนะครับผมผมจะเล่นตัวละคร Ranger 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 นะครับแล้วก็ใส่เบเล่ นะครับเบเล่ทองนะครับเบเล่นี้เนี่ยมันดีตรงที่ มันสับไวใส่กระสุนไวนะครับสับไวใส่กระสุนไวนะครับผมอ่า เหมาะกับ sniper อย่างบาเลตเลยนะครับเหมาะมากโนเกรียนไม่เอาตัววิก เอ่อตัวเกียนโนเกียนนี่มันยังไงวะเนี่ยคนดู เบทองผมเล่นได้ปะวะ <laughs> เบทองผมเล่นได้ไหมบาเลตที่มือผมเล่นได้ไหมนะครับ มันไม่เป็นไรหรอกมั้ง หัวห้องจะด่าหัวกูมั้นี่ <laughs> ลองเล่นดูอุ้ยด่านโบรด่านโบรซิตี้ด้วยนะครับมาลองเล่นดูนะไม่รู้จะเล่นได้เปล่าโดนด่าขึ้นมานี่ก็ไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่นะคนดูนะไม่ใช่ไอดีตัวเองด้วยแต่คงไม่เล่นเอ้ยเดี๋ยวนะตัววิกไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ อยู่ฝั่งแดงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไม่รู้จะโผล่ไหมเห็นป่ะ เฮ้ยมันมีจริงๆนะตัววิกฝั่งนู้นน่ะเมื่อกี้ อยู่บนห้องกระจกอ่ะเอ้ยห้องไม้อ่ะ เอ้ยช่างช่างมันเถอะห้องอะไรไม่รู้นะแต่ ไม่ไหวแล้ว บาย อืม ไม่มีโผล่มาเลย ไม่ใช่ว่าเป็นตัววิกวิ่งมาลูดกูแล้วนะ <laughs> ทำไมผมเสียวหลังจังวะคนดู หลังมันมีคนวิ่งยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เนี่ยตัววิกเนี่ยเนี่ย ตัววิกเนี่ยมาไงเนี่ย ฝั่งหัวห้องมันฝั่งทีมแดงมันเหลี่ยมเตอร์อะไรไงเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร เฮ้ย อะไรอะไร อะไร เนี่ยเล่นไอดีเขาช็อตเวอร์แม่งอย่างเยอะเลยนะคนดูอันนี้พูดจริงอันเนี้ยคือถ้าเป็นไอดีตัวเองผมเล่นไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้อวยนะเว้ยแต่แบบ คือยังไงว่าเล่นไอดีเขาแล้วแบบมันมันต้องตั้งใจเล่นเหรอวะแบบกูต้องเม้มเป็นพิเศษเหรอวะ <laughs> เอออันนี้แปลกใจกับตัวเองมากนะ ไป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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน ยิงไปจากทางไหนกันเด้อ มายังจะส่องยังจะส่อง ยังจะส่องก็เดินดิครับ เฮ้ยมันยิงโดนด้วยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย ยิงโดนด้วยเหรอวะเมื่อกี้ ยิงโดนแบบงงๆยิงโดนแบบเว่อร์ๆนะ แต่ผมไม่ได้พูดเวอร์เนี่ย กูจะพูดคล้องจองแต่ไม่คล้องหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> รู้สึกได้มันไม่คล้องเลยแหละ เรียบร้อยแตกหนึ่งครับทีมเราแตกหนึ่งครับ อ๋อเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย เอาหนึ่ง กูจะพลาดทำไมก็ไม่รู้เมื่อกี้
Helmet protection.
เฮ้ยโอ้โห อะไรกัน
Double kill.
ขอบคุณที่ยิงไม่โดน เกือบตายชิบหาย
Bomb has been planted.
เดี๋ยวเดี๋ยว มันหัวกูเปล่าวะ เฮ้ย มันเอามันเป็นกระจกเหรอไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย งานเข้าแล้วก็ดูงานเข้าแล้วกูแตก
Triple kill.
โอ้วิ่งมาลุยกันอย่างนี้เลยเหรอรอบนี้กูยิงไม่โดนเลยมีแต่ความเร็ว เนี่ยมีแต่ความเร็ว เรียบร้อยครับเรียบร้อยเอาใหม่เมื่อกี้ไม่ไม่ได้ตั้งตัวอะไรมากมาย เออ เพราะว่ามัวแต่ยิงไม่โดนตรงนู้นไงแม่งยิงตรงสะพานไม่โดนไม่โคตรน่าเลยสัตว์ มีแต่ความเร็วจริงๆนะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดักตอนนี้ก่อนคนดูดักดักดักเดี๋ยวต้องมีคนขึ้นมา มันจะมีไหมวะ เห็นกูด้วยเมื่อกี้ เอ้า บ้านเราหลุดง่ายจากว่าตรงนี้ เอ้า โอ้โหกูกำลังเหม่อเลยกำลังเหม่อ เลย <laughs> กำลังอ้าปากหวอเลยตรงนี้มีป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างหน้าข้างหน้า นั่น เห็นปะล่ะบอกแล้วข้างหน้า เพื่อนเราแตกไหนวะเพื่อนเราโดนยิงตรงไหนวะ ข้างหน้า ข้างหน้าไม่ใช่เหรอวะ ข้างหน้าดิ ไม่ใช่หรอมั้งเฮ้ยเพื่อนระวังถังนะเว้ยไม่อยากแกล้งเพื่อนเลย <laughs> คนน้อยตอนนี้ คนน้อยไม่อยากแกล้งเพื่อนเลย หรือว่าข้างหน้าเราถูกแล้วแต่แบบเขาลงไปข้างล่างก่อนเหรอ หรือว่าเสียงเพื่อนเอางี้ดีกว่าช่างแม่งมาแล้วกันนะครับก็ดู ใจเย็นใจเย็น เราต้องใจเย็นๆกูไม่อยากแกล้งเพื่อนเลยแต่เพื่อนขอเรายิงถังนะ รอครับรอ มาฝั่งตรงข้ามใจเย็นจังวะ
Chain killer.
อีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะ เอ เอฟ เค ป่ะ ถ้าแพ้นี่กูหานะเว้ย ไปไหนวะเฮ้ยมันทำให้กูสงสัย เอ เอฟ เค ป่ะนี่ เดี๋ยวออกมาก่อนแล้วทำไมต้องมาเป็นสถานการณ์นี้ด้วยวะเนี่ย อ๋อนี่ไงบอกแล้ว เอ เอฟ เค ว่าแล้วเชียว นะครับไอเราก็หาไปตั้งนาน เอ๊
Blue team win.
เฮ้ยสิบแปดตายสามกันเลยทีเดียวบาเลตคลิปนี้นี่ดาวเราเปิดไปได้ที่โอ้ยิงอย่างเวอร์เลยนะครับผม ที่ผ่านแล้วข้างบนมีปะน่ะ ข้างบนจะเพิ่งหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูใจเย็นเฮ้ยโอ้ ใจเย็นเย็นกูเนี่ยใจเย็นโอ้โหมันลกลักเลยนะเมื่อกี้คนมันเยอะไปหน่อยเออ ไม่รู้จะยิงได้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้เรียบร้อยโอ้จบเลย ไม่น่ารีบดันมาเลย เฮ้ยเอาดีเฮ้ยได้เล่นต่อป่ะได้เล่นต่อป่ะขอได้ขอขอดีขอดีขอให้เล่นต่อ ขอเล่นต่อเพื่อนสู้ๆสองคน ทำได้อยู่แล้วเรียบร้อยไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับเรียบร้อยครับผมแพ้ ไปเมื่อกี้ผมตัดสินใจพลาดไปหน่อยวิ่งแบบว่าคือยังไงวิ่งไปดักซะก่อนคือ
Red team win.
จบเลยนึกว่าตัวเองเล่นตัวไอดอล <laughs> นึกว่าตัวเองเล่นตัวไอดอลนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้สลับฝั่งแล้วเอาใหม่เมื่อกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่รอบนี้ต้องทำให้ได้ดีกว่าเดิมนะครับไม่รู้จะชนะหรือเปล่าแต่รอบนี้ขอแบบ ขอให้ยิงได้บ้างอ่ะ ว่าให้เดาว่าหลังกูเข้าอ่ะ เรียบร้อยฮะ จบแล้วยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้อ่ะอืม หนักกว่าเดิมอีกว่ารอบนี้หนักกว่าเดิมอีกแล้วด่าโบซิตี้นี่คืออะไรกูฟุกเหรอ <laughs> เออพอมาด่านนี้กูยิงไม่ได้เลยเลย สงสัยมันมันมันเขินฝั่งตรงข้ามนะโหทีเจ็ดใส่ยับเลยฮะคุณดูฮะโอ้โหดูเนี่ยฮะ ดูครับ ทีเจ็ดใส่ยับเลยฮะ พูดได้คำเดียวว่าทีเจ็ดใส่ยับฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะเรายังเหลือเพื่อนอีกหนึ่งคนนะ
Double kill.
อืมกูเสียวลูกซองเลย โดดปะวะ เห็นยังได้ยินอยู่เอบนเลยนี่ เนี่ยเอบนวิ่งสองเลย วิ่งมันดูเหมือนใกล้บีขึ้นทุกทีทุกที
Chain killer.
โอ้โห headshot นะ you know ผมรู้นะว่าแบบ ตัวเองแบบว่ายิงเร็วสับเร็วแต่แม่งยิงไม่โดนอันนี้ผมเข้าใจนะแต่แบบ ที่ผมยิงอย่างนั้นไปคือแบบไม่อยากเล็งนานนะคนดูนึกออกว่าแบบว่า ไม่โดนไม่เป็นไรแต่ตัวเองต้องต้องปลอดภัยไปก่อนอะไรเงี้ยเออนั่นแหละนี่คือ สิ่งที่ผมจะสื่อ สิ่งที่ผมจะ แสดงให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่สรุปแล้วแม่งยิงโดนกำแพงสลายนัดเลย อุ้ย เอ้าเฮ้ยหลังบ้านกูเข้าโอ้ย ดุ้งเลยเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ดุ้งเลยฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับ โห เฮ้ย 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 สามบ้างแปดศูนย์เลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
Mission fail.
เปิดเปิดเปิดนี่ก่อน เปิด replay เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดู replay ก่อน เผื่อเผื่อได้ดูเผื่อเราโดนยิงไงเฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดมาไงอ่ะไม่ อย่าบอกนะว่า ระเบิดสูตรเหรอวะสามบ้างมีมีฉายาระเบิดสูตรแล้วเหรอ ปาได้เหรอ
Helmet protection.
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันวิ่งไวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวละครแค่นี้วิ่งวิ่งอย่างกับตัวไอดอลเลย อุ้ย แป๊บนึง report report ได้นะเอ้า ออกเลยแป๊บนึงตัวชื่ออะไร report ล็อกหัวพี่ไปก่อนล็อกหัว
Mission fail.
อุ้ยวิ่งไวมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าใช่ป่ะ อะไรนะมันมีโหมดร่วมเตะออกจากห้องได้หรอไหนทำยังไงอะมาดิ ไม่ใช่มันก็ไม่เตะออกจากห้อง เฮ้ยมาอะไรต่ออืมชัดเจน อะไรดูซิ อืมน่าน่ารัก ที่สุด
Blue team win.
นะครับวิ่งอย่างกับตัวไอดอลนะครับผมแต่ ไอ้นี่ต้องไอดอลแล้วพูดจริงๆนะไอดอลเนี่ยเนี่ยต้องไอดอลแล้วคือพี่วิ่งไวอย่างกับตัวไอดอลเลยอะพี่คนธรรมดา คนเล่นธรรมดาทำไม่ได้แน่นอนพี่ โอ้ยจะแก้มือจะเล่นดีๆก็มาเจออย่างนี้นะครับ อืมจะโชว์ จะโชว์ของซะหน่อยไม่ได้โชว์เลยกูว่ามันยิงแปลกๆนะครับผมอ่ะคลิปนี้ไว้ก่อนละกันนะครับผมไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับพอแล้วนะครับเกรงใจเจ้าของ ไอ ดี เขานะครับนะเดี๋ยวเจ้าของ ไอ ดี เขามาเล่นนะครับผม โอเคผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.